กราบนมัสการพระคุณเจ้าและก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่ทางบ้านครับวันนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมรับชมรายการคุยข่าวพระพุทธศาสนาสุดสัปดาห์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติวัดยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็ได้มาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำในช่วงวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็ได้นำเสนอข่าวสารสาระ เรื่องกิจกรรมต่างๆของคณะสงฆ์การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมของหน่วยงานองค์กรต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบและได้ร่วมอนุโมทนามาตามลำดับนะครับ ซึ่งวันนี้รายการคุยข่าวของเรานั้นก็ถือว่ามีความโชคดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มีโอกาสพูดคุยและการนมัสการสนทนากับท่านอาจารย์ท่านพระครูสิริอรรถวิเทศนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสหรัฐอเมริกานะครับตำแหน่งของท่านนั้น เป็นเลขาธิการของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครับซึ่งในวันนี้ผมอยากจะได้นำท่านผู้ชมได้กราบนมัสการท่านอาจารย์พระครูพร้อมๆกันและก็ได้ ร่วมพูดคุยสนทนานะครับ นะครับกราบนมัสการท่านอาจารย์พระครู สิริอรรถวิเทศนะครับหรือว่าท่านอาจารย์
ขอเจริญพร
พระมหาถนัดอัฏฐจารีนะครับท่านผู้ชมครับท่านเป็นเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานะครับอย่างที่ได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบแล้วท่านอาจารย์ครับอยากจะกราบนมัสการเรียนถามท่านอาจารย์ว่า ในช่วงที่กลับมาในช่วงนี้นะครับในฐานะของพระธรรมทูตที่มาจากอเมริกาและก็ได้มาร่วมในงานพระราชพิธี และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คืองานการของคณะสงฆ์ในภาพรวมนะครับทั้งในส่วนที่อยู่ในประเทศไทยและสหรัฐอเมริกานั้นเป็นยังไงบ้างครับผมครับ
ขอเจริญพรท่านพิธีกรแล้วก็ขอเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่รับชมรายการนี้อยู่ อาตมาภาพเดินทางมาปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศไทย ก็ดังที่ท่านพิธีกรได้แจ้งแล้วคือได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้น เทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงชั้นพิเศษ
ครับผม
ซึ่งในโควต้าต่างประเทศก็รับในส่วนกลางตั้งแต่วันที่แปด
ครับ
มกราคมที่ผ่านมา และนอกจากนั้นก็ พระสงฆ์ที่ไปปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์และ พระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์มีทั้งพระราชาคณะคือ
ครับผม
ในปีนี้ท่านประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา
ครับ
คือพระสุนทรพุทธิวิเทศ
ครับ
ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาได้รับเลื่อนเป็นพระราชพุทธิวิเทศ
ครับผม
แล้วก็ได้มีพระ ราชาคณะที่ได้สถาปนาใหม่ก็คือ พระ สิทธิ ธรรมวิเทศ ก็คือเป็นท่านเจ้าคุณ ที่เคยปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาวัด
ครับผม
พุทธารามเกาะกวม และก็มีพระ ระดับพระครูสัญญาบัตรที่ได้รับ เลื่อนที่เจ้าวาดวัดอตัมมยตาราม
ครับ
คือท่านพระครูสิทธิธรรมวิเทศ แล้วก็แต่งตั้งใหม่
ครับ
สี่รูป
ครับผม ก็ถือว่าเป็นปีที่มีความหมายและมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานะครับอาจารย์ครับในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นประธานสมัชชาสงฆ์ไทยด้วยนะครับได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชพุทธิวิเทศ
เจริญพร
แล้วก็ตัวท่านอาจารย์เองในฐานะเป็นเลขาธิการของสมัชชาก็ได้รับพระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร
ใช่
ในปีนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลายรูปหลายท่านที่ได้เอ่ยนำไปแล้วนะครับ
เจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่ท่านอาจารย์พระครูสิริอรรถวิเทศได้พูดคุยให้ท่านผู้ชมได้ทราบนั้นก็เป็นเรื่อง สำคัญมีความหมายแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะคำว่าพระธรรมทูต เมื่อตอนต้นรายการผมได้พูดถึงคำว่าสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาและอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าพระธรรมทูตสองคำนี้มีความหมายและมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าคำว่าสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานั้นเป็นอย่างไรมีความหมายอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไร โดยเฉพาะในเมืองไทยนั้นเคยได้ยินคำว่าสมัชชานั้นมีหลายหน่วยงานหลายองค์กรที่จัดตั้งกันขึ้นนะครับ ในส่วนของการปกครองของคณะสงฆ์นั้นนะครับก็จะมีทั้งคณะสงฆ์ที่อยู่ในประเทศไทยโดยมี กรรมการมหาเถรสมาคมหรือว่าคณะกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นผู้เป็นหน่วยงานองค์กรการบริหารสูงสุดนะครับโดยมีเจ้าคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนั้นเป็น องค์ประมุขนะครับส่วนการปกครองของ พระธรรมทูตหรือว่าของคณะสงฆ์ที่ไปปฏิบัติศาสนกิจใน ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในยุโรปในเอเชียในอินเดียแล้วก็ในสหรัฐอเมริกานะครับก็เลยจะต้องทำความเข้าใจนะครับขอความรู้จากท่านอาจารย์พระครูว่าอยากจะให้ความหมายหรือให้คำจำกัดความของว่าสมัชชาสงฆ์ไทยแล้วก็บทบาทหน้าที่ของสมัชชาสงฆ์ไทยนั้น มีอย่างไรบ้างนะครับในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสหรัฐอเมริกาครับผม
ก็ ขอเจริญพรให้ท่านทั้งหลายที่รับชมรายการนี้ได้ทราบ ความหมายของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา คือเป็นองค์กร พระธรรมทูต
ครับผม
ในต่างประเทศโดยเฉพาะจดทะเบียนเป็น องค์กรเขาเรียกว่า Non-Profit Religious Organization เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งมีการประชุมประจำปีทุกๆปี ตามบายลอหรือตามกฎข้อบังคับของสมัชชาสงฆ์ไทยนั้น จะต้องมีการประชุมกัน ปีละสองครั้งคือการประชุมสามัญประจำปีในเดือนมิถุนายน และการประชุมวิสามัญหรือตามโอกาสที่ท่านประธานหรือคณะกรรมการเรียกประชุม นะตามโอกาสแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะประชุมกันประมาณเดือนสิงหาหรือเดือนกันยายน องค์กรสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานั้นตั้งขึ้นครั้งแรกหรือจดทะเบียนครั้งแรกนั้นเมื่อมีวัดไทย ไปเผยแผ่พุทธศาสนาในประเทศสหรัฐอเมริกาห้าวัดด้วยกัน
อืม ครับผม
ซึ่งก็มีวัดไทยลอสแอนเจลิส สร้างก่อนเป็นวัดแรกนะครับแล้วก็วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี
ครับ
วัดวชิรธรรมประทีปมหานครนิวยอร์ก
ครับ
วัดธรรมารามนครชิคาโก แล้วก็วัดพุทธวรารามนครเดนเวอร์ ทั้งหกทั้งห้าวัดนี้มีความเห็นร่วมกันว่า
ครับ
เราน่าจะมา ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันดูแลซึ่งกันและกันคือไม่ใช่ว่า
ครับผม
ต่างคนต่างทำตั้งวัดขึ้นมาแล้วก็ต่างก็บริหารแต่ว่าเมื่อตั้งวัดขึ้นมาแล้วก็ควรที่จะได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
วัดใหญ่อาจจะช่วยเหลือวัดเล็ก
อืม ครับผม
วัดที่มีความพร้อมอาจจะช่วยเหลือวัดที่ยังไม่มีความพร้อม
ครับ
ก็เกิดแนวความคิดนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นจึง ได้จดทะเบียนขึ้นมา โดยใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า The Council of the Thai Bhikkhus in ยู เอส เอ หรือ in United States
ครับ
ก็ คำว่า Council ก็คือเป็นแปลมาเป็นไทยว่าสมัชชา
สมัชชา อ๋อครับผม
ก็คือเป็นองค์กรการประชุมนะจริงๆแล้วเป็นองค์กรการประชุมร่วมมือกันเพื่อที่จะขจัดปัญหาแก้ไขปัญหาและ
ครับ ครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันนะอันนี้คือในเบื้องต้น
ครับผม
ไม่ได้หมายถึงองค์การปกครอง
ครับ
แต่ในตอนหลังนี้จะพูดถึงว่าก็จะกลายมาเป็นการดูแลปกครองกันเพราะว่ามีวัดมากขึ้น
ครับผม ครับ ท่านอาจารย์ครับ ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบความหมายคำว่าสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาในเบื้องต้นแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นสมัชชาเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งอาจารย์ครับ ในอดีตก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก่อนที่จะมีการจดทะเบียนขึ้นนั้น ต้องมีพระธรรมทูตหรือว่าพระเถระที่เป็นรุ่นบุกเบิกที่ไป นำพุทธศาสนาไปเผยแผ่ในสหรัฐอเมริกา หรือว่าตามไปเจริญศรัทธาญาติโยมชาวพุทธ ชาวไทยชาวเอเชียที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานั้น อยากจะให้ท่านอาจารย์พระครูได้เล่าถึงความเป็นมาก่อนหน้านั้น ในบทบาทหน้าที่ของพระเถระที่เป็นรุ่นบุกเบิกหรือว่าเป็นรุ่นไพโอเนีย
เจริญพร
ครับผม
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมีพระมหาเถระ ที่สำคัญที่ท่านเดินทาง รอบโลกเดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยการนิมนต์ของประชาชนชาวไทยที่เดินทางไป ทำมาหากินอยู่ที่ประเทศนั้นๆโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
โดยพระเดชพระคุณ พระ ธรรมโกษาจารย์ในสมัยนั้นชอบอนุจารีมหาเถระหรือตำแหน่งสุดท้ายก็คือพระพิมลธรรม
พระมลธรรมครับผม
ใช่ท่านได้เดินทางไปแล้วก็ได้ ไปพบปะญาติโยม แล้วก็กลุ่มคนไทยที่ทำมาหากินอยู่ในลอสแอนเจลิส
อืมครับ
โดยปรารภว่าอยากจะมีพระสงฆ์เพื่อมาปฏิบัติศาสนกิจมาประกอบศาสนกิจที่นั่น
ครับ
ซึ่งท่านก็ได้ ส่งเมื่อท่านเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วก็ได้ ส่งพระธรรมทูต ซึ่งตอนนั้นก็คงยังไม่เรียกว่าธรรมทูตนะก็ส่งพระไป
ครับ ครับผม
ตามไปรักษาศรัทธาญาติโยมซึ่งก็มีทั้งพระไทยและพระมาเลเซียซึ่งพระมาเลเซียนั้นก็คือ
ก็
ที่ท่านมีพาสปอร์ตอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งก็มีท่านอาจารย์เกลี้ยงอาจารย์จวนส่วนพระไทยก็มีท่านอาจารย์โสบินโสปาโก
อืม
ซึ่งท่านเป็นพระสงฆ์ไทยรูปแรกนำคณะไป เรียกว่ากลุ่ม พระธรรมทูตรุ่นแรกที่ได้ไป
ครับ
ถึงประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้ไปเริ่ม
อืม
ก่อสร้างวัดในนครลอสแอนเจลิส
ครับผม
ซึ่งเบื้องต้นก็ไปเช่าบ้านอยู่ก่อนแล้วก็ซื้อที่
ครับ
ขยายที่สร้างวัดจนเป็นลำดับมา
อืม
การสร้างวัดไทยในสหรัฐอเมริกาก็เพิ่งครบ สี่สิบ ปีเมื่อปีที่แล้ว
ครบสี่สิบปีแล้วครับผม
เฉลิมฉลองที่วัดไทยลอสแอนเจลิสครบ สี่สิบ ปีเมื่อวัน ที่ เก้าที่สิบ เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับผมนะครับ แต่อันนี้ก็คือเรื่องขององค์ที่หรือว่าพระเถระที่ออกไปเผยแผ่พุทธศาสนาในยุคแรกๆนะครับที่นำพุทธศาสนาไทยแบบเถรวาทนะครับออกไปที่
เชิญพร
ดินแดนประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งท่านผู้ชมครับย้อนไปสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับนั่น นึกถึงในช่วงอดีตสี่สิบปีที่ผ่านมานั้นก็คงจะมีความยุ่งยากความลำบากเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับการสื่อสารการใช้ภาษาและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะสร้างวัดครับอาจารย์ครับการที่จะสร้างวัดขึ้นเป็น
ใช่
วัดนั้น ก็คงต้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องกฎหมายกฎข้อระเบียบกฎข้อบังคับของเมืองของรัฐของพื้นที่ในแต่ละรัฐแต่ละประเทศด้วยนะครับผม
ถูกต้องฮะก็คือเบื้องต้นที่พระไทยเดินทางไปเนี่ยก็ยังไม่มีพื้นความรู้นะ
ครับผม
ดังที่บอกแต่ต้นแล้วว่าพระสงฆ์ไทยที่ไป ไปเผยแผ่พุทธศาสนาในต่างประเทศเนี่ย ไปตามศรัทธาของญาติโยมไปตามรักษาศรัทธาของญาติโยมหรือว่าญาติโยมต้องการที่จะมีพระ
ครับ อืม ครับ
พระสงฆ์ยุคแรกท่านก็เตรียมอุปกรณ์การสร้างวัดไป
ครับ
ขนจอบขนมีดขนพระขนเลื่อยเพื่อที่จะไปก่อสร้าง
อ๋อเอาไปด้วยเพื่อเตรียมทำการก่อสร้างสร้างเป็นบ้านเป็นกุฏิเป็นหลังขึ้นมานะครับผม
ครับ เพราะว่าในครั้งโน้นนะที่ผมได้รับทราบมาจากท่าน อาจารย์โสบินที่ท่านได้ไปบุกเบิกก่อนท่านก็บอกว่าก็มีการขนช่างไป
ครับ อ๋อ
พระที่เป็นนายช่างแต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยมันก็ทำไม่ได้
อ๋อ
เพราะกฎระเบียบของประเทศโดยเฉพาะอเมริกาเขาต้องมีไลเซนส์หรือใบอนุญาต
ครับ อ๋อ ต้องมีใบอนุญาต
ในการก่อสร้างจะเป็นช่างไม้ก็ดีช่างปูนช่างไฟ
ครับผม
ก็ต้องมีใบอนุญาตทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นพระเราไปก็ไม่สามารถที่จะทำได้อันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่เราไม่รู้ชัด
ครับ ครับ ครับ
แต่คิดว่ามันเหมือนกับเมืองไทยที่จะทำได้เพราะฉะนั้นเมื่อไปถึงแล้วก็ก็ต้องไปทำตามกฎตามระเบียบข้อบังคับพูดถึงกฎถึงระเบียบข้อบังคับนั้นก็มีความยุ่งยากนะครับในในยุคปัจจุบันก็เหมือนกัน
ครับ ครับผม อืม
การที่จะไปสร้างวัดส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อที่ไปซื้อบ้านบ้านพร้อมที่ดิน
ครับ
แล้วก็เอามาทำเป็นวัด
ครับ
ญาติโยมหลายคนเดินทางไปบอกไหนละวัดมีแต่บ้านคน
อืมเห็นแต่เห็นเป็นบ้านเป็นหลังนะครับ
อ่าพอไปเห็นบอกว่ามีแต่บ้านคนหรือไม่ก็เป็นแบบอพาร์ตเมนต์เป็นแบบห้องพักอะไรอย่างนี้เพราะว่าในเบื้องต้นก็ต้องไปหาลักษณะนั้นก่อน
ครับ ครับผม
พอมาระยะหลังๆนี้ก็เออมีที่มีทางซื้อที่ซื้ออะไรแล้วก็มีการสร้างโบสถ์สถาปัตยกรรมแบบประเทศไทย
อืม ครับ ครับ
บางรัฐก็สามารถทำได้บางรัฐก็ไม่สามารถที่จะทำได้มันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ
อืม อ๋อ ครับ
อย่างในเขตทางเหนือทางวอชิงตันดีซีที่แรกโบสถ์วัดไทยดีซีก็พยายามที่จะสร้างแบบสถาปัตยกรรมของไทย
ครับผม
มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์สวยงาม
อืมครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อไปขออนุญาตยื่นแบบเข้าไปแล้วไม่ผ่าน
ครับ
บอกว่าในเขตนี้สโนตกหรือหิมะตกมากก็จะทำให้มันเกาะบนหลังคาเกิดมันหักมันพังลงมาแล้วการซ่อมบำรุงนั้นจะแพงมาก
อ๋อครับ ครับอืม
ทางรัฐบาลทางเคาน์ตี้ก็ไม่อนุญาตให้ทำเพราะฉะนั้นก็ออกมาเป็นแบบเรียบๆง่ายๆ
ครับอ๋อ ครับ ไม่ฉะนั้นนี่ท่านผู้ชมหรือว่าท่านสาธารณชนชาวไทยที่เคยไปอเมริกาไปเห็นวัดบางที่บางแห่งบางเมืองนั้น อาจจะรูปลักษณะโบสถ์เจดีย์นี่ไม่เหมือนกับเมืองไทยใช่ไหมครับเพราะว่าจำกัดด้วยพื้นที่จำกัดด้วยสภาพดินฟ้าอากาศ
อ่าไม่เหมือนฮะ นะ เจริญพร
ต้องเป็นการสร้างแบบประยุกต์ผสมผสานนิดหนึ่งนะครับ
ฮะ แล้วบางแห่งนี่ก็ขออภัยคือไปซื้อโบสถ์ของของศาสนาอื่นโดยโดยเฉพาะก็ของชาวคริสต์ที่เขาประกาศขาย
ครับผมอ๋อ